สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยวันนี้นะครับผมเอาเหรียญหลวงพ่อจี๊ดวัดลาดขวางเป็นเหรียญเนื้อนาคออกปีพศสองสี่เจ็ดศูนย์จังหวัดฉะเชิงเทรานำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยจะผ่านการใช้งานมานะมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นปลายถึงแสนนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมได้ทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมบริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวนอนหนูเนี่ยจะมีเส้นแตกเป็นแนวนอนนะครับผมคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดตัวนอนหนูนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางนะบริเวณตรงนี้จะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวนอนนะครับผมคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณามุมด้านหน้าของผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สองกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงมุมฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวจอจานเนี่ยบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นแตกนะครับผมเฉียงขึ้นไปนะครับผมเป็นเส้นลวดคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวจอจานนะครับผมบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวเฉียงขึ้นไปนะครับผมเป็นเส้นลวดบางคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สองในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับจะเป็นเส้นลวดบางคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สามกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงสระอุนะครับผมกับเส้นลวดตัวสอเสือเนี่ยบริเวณตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางเนี่ยเขาจะมีเส้นเชื่อมติดกันนะครับผมเป็นเส้นลวดคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงตัวสระอุนะครับผมกับเส้นลวดตัวสอเสือเนี่ยตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางเนี่ยบริเวณตรงนี้นะเขาจะมีเส้นลวดนะครับผมเชื่อมติดกันนะครับผมเป็นเส้นลวดคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะจะต้องคมแบบนี้นะครับผมเชื่อมติดกันลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สามนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สี่กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงใบหูท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายเนี่ยเส้นลวดด้านในเนี่ยจะมีเส้นแตกเป็นแฉกนะครับผมเป็นเส้นลวดหนานูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณเส้นลวดใบหูนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายนะครับผมเส้นลวดด้านในเนี่ยเห็นไหมครับจะเป็นเส้นลวดหนานะครับผมแล้วแตกเป็นแฉกลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สี่ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่ห้ากันผมจะดูนะครับตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวสระเอเนี่ยบริเวณตรงด้านบนเนี่ยจะมีขีดนะครับผมอีกทีนึงนะครับผมคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดสระเอนะครับผมบริเวณตรงนี้นะด้านบนเนี่ยเห็นไหมครับผมจะมีเส้นแตกนะครับผมบนพื้นเหรียญเนี่ยคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้อีกทีนึงนะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่ห้าในการพิจารณาของผมนะครับเห็นไหมครับจะเป็นขีดนะครับผมคมๆลักษณะแบบนี้เลยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะพื้นผิวเหรียญกันบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นรุ่นนี้ก็จะตึงลักษณะแบบนี้นะขอบด้านนอกเนี่ยก็จะแบนนะครับผมขอบลวดด้านในเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดเล็กนะครับผมคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้อันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายด้านบนนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะพื้นเหรียญนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้จุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวามุมล่างนะครับผมเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นปลายถึงแสนนะครับผมถ้าเหรียญสวยกว่านี้นะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนต้นถึงหลักแสนกลางนะถ้าเป็นเนื้อทองคำเนี่ยก็จะแพงกว่านี้นะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับผมฝั่งขวาด้านบนนะเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนานูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะใบหน้าของท่านบริเวณใบหน้าของท่านนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมลักษณะใบหน้าท่านเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะเส้นลวดลำตัวองค์พระบริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดลำตัวองค์พระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนานะครับผมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาด้านหน้าของผมเท่านั้นนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมจุดสังเกตนะบริเวณนะด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะบริเวณตรงมุมฝั่งซ้ายด้านบนนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวทอทหารเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นเส้นแตกคู่กันนะครับผมเป็นเส้นลวดหนานูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายด้านบนเนี่ยบริเวณตรงเส้นลวดตัวทอทหารเนี่ยบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นลวดนะครับคู่กันนะครับผมเป็นเส้นลวดหนานูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณามุมด้านหลังของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สองกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงพื้นมุมเฉียงล่างฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดเนี่ยจะมีขีดนะครับผมหลายๆขีดนะครับผมเป็นแนวเฉียงขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมเฉียงล่างฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดด้านในเนี่ยบริเวณตรงนี้นะจะมีขีดนะครับผมเป็นแนวเฉียงนะครับผมหลายๆเส้นอยู่บริเวณตรงนี้นะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยจะผ่านการใช้งานมานิดหน่อยนะครับผมถ้าจุดสังเกตไม่ชัดยังไงต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะเห็นไหมครับจะขึ้นขีดหนาๆลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สามกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงมุมล่างฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวลอลิงเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับด้านในอีกทีนึงนะครับผมเป็นแนวเฉียงลงมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมล่างฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวลอลิงนะครับผมบริเวณตรงนี้นะด้านในเนี่ยเห็นไหมครับจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวเฉียงนะครับลงมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สามในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมจะเป็นแนวเฉียงนะครับลงมาลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สี่กันบริเวณตรงมุมเฉียงด้านบนฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงตัวเลขศูนย์นะครับผมบริเวณตรงนี้นะเส้นลวดตัวเลขศูนย์เนี่ยด้านบนเนี่ยจะมีเส้นซ้อนอีกทีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมเฉียงด้านบนฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงตัวเลขศูนย์นะครับผมบริเวณตรงนี้นะด้านในเนี่ยเห็นไหมครับจะมีเส้นซ้อนนะครับผมติดกับเส้นลวดตัวเลขศูนย์อีกทีหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่สี่ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมจะต้องมีเส้นซ้อนนะครับผมเป็นขีดสั้นๆลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่ห้ากันจะดูนะครับบริเวณตรงมุมเฉียงด้านบนฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวงองูเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวนอนลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมฝั่งขวาด้านบนนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวงองูนะครับผมบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวนอนนะครับผมคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่ห้าในการพิจารณาของผมนะจะเป็นขีดหนาๆคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะพื้นผิวเหรียญกันบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญนะครับผมด้านในเนี่ยก็จะตึงลักษณะแบบนี้นะครับผมขอบลวดด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นขอบลวดแบนนะขอบลวดด้านในเนี่ยก็จะเป็นขอบลวดเล็กนะครับคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนานะครับผมนุ่มคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้อันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายตรงกลางนะบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะอันนี้ก็คือพื้นผิวเหรียญนะครับผมตรงมุมนะครับฝั่งซ้ายตรงกลางนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นผิวเหรียญนะครับผมมุมเฉียงล่างฝั่งขวาเห็นไหมครับเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนะครับหนานะครับคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นปลายถึงแสนนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมผมได้ทิ้งลิงก์ไลน์นะครับผมเพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะบริเวณตรงกลางนะครับผมก็จะเป็นเส้นลวดอักขระนะครับหนานูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณามุมด้านหลังของผมเท่านั้นนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตนะครับผมด้านข้างกันบริเวณนะครับผมด้านข้างนะครับผมตรงมุมด้านบนตรงกลางฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นข้างเลื่อยลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะครับเฉียงด้านบนฝั่งซ้ายลักษณะการเลื่อยเนี่ยผมก็ให้ความสำคัญนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงกลางมุมฝั่งซ้ายนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงล่างนะครับผมฝั่งซ้าย ลักษณะการเลื่อยเนี่ยผมให้ความสำคัญนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงตูดเหรียญนะครับผมมุมฝั่งซ้ายตรงกลางนะจดจำให้แม่นนะครับผมเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะมุมด้านบนฝั่งขวาบริเวณตรงมุมด้านบนตรงกลางฝั่งขวานะครับผมก็จะเป็นข้างเลื่อยลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงด้านบนฝั่งขวานะครับผมลักษณะการเลื่อยเนี่ยผมก็ให้ความสำคัญนะครับผมอันนี้ก็คือตรงกลางนะครับผมตรงมุมฝั่งขวานะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยจะเป็นเนื้อนาคนะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นปลายถึงแสนนะครับผมถ้าเหรียญสวยกว่านี้นะราคาเนี่ยก็อยู่หลักแสนต้นถึงหลักแสนกลางเลยนะครับอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมมุมนะครับตรงตูดเหรียญนะครับผมตรงมุมฝั่งขวานะลักษณะการเลื่อยนะครับผมผมให้ความสำคัญนะครับผมอาการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง
ถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ